ก็ ความเป็นญาติก็เกิดขึ้น หรือโบราณนั้นบอกว่า ไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมาก็คือเหมือนเนื้อเราเอง แต่เป็นชาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่านี้ ลูกพอพ่อแม่ตาย บางครอบครัว ต้องถึงกับฆ่ากันเพราะแย่งสมบัติ หรือว่าต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันท่านบอกว่าแม้เป็นชาติเป็นเชื้อแต่ไม่มีความเอื้อเฟื้อคือรู้จักการแบ่งปันกันเนี่ย ก็ทำให้เกิดการแย่งชิงกันได้ ดังนั้นก็ วันนี้เราก็ได้วิสาสปรมายาติคือให้ความคุ้นเคยให้ความเป็นกันเองจาก พี่น้องชาวบ้านเดือ ฮะ ผู้ใหญ่ คุณ ตาบัวคุณยายสมพร ก็ได้นำจตุปัจจัยมาถวาย สาธุ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่เนาะ พ่อผู้ใหญ่สม พงใหม่ก็ร่วมบุญด้วยเป็นทุนการศึกษาอีก 1,000 บาท แล้วก็ คุณตา ในอีก300 บาทคุณตาบัว คุณยายสมพร ก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศลผลบุญนี้ ขออำนาจกุศลที่ทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจทำในครั้งนี้ นะเป็นทานเป็นบุญ แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามอีก120 บาท ขอบุญกุศลที่คณะท่านเจ้าภาพพี่น้องชาวบ้านเดือ ทุกท่านได้ทำบุญร่วมในโครงการนี้ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นที่ประจักษ์ทุกแห่งหน แด่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกท่วนหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลาสมดังบุญที่โยมได้ทำและอธิษฐานด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด และในท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยชัยให้พรวอนพระศรี ให้ประโยมทุกท่านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้จงเป็นสุขทุกทิวาและราตรี โรคภัยอย่าได้มีมาบีทา แม้จะก่อกิจการงานใดๆจงสมดังฤทัยปรารถนา โชคลาภทรัพย์สินเงินตาจงไหลมาเทมา ตามที่โยมได้ทำบุญและอธิษฐานด้วยใจเถิดด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพรตอนนี้ไปเราก็กราบพระแล้วก็ได้ลาพระกลับไปเนาะเพราะว่า